สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนครูดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ไข่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆฟังเพลงแม่ไก่ออกไข่กันก่อนนะคะ เพลงนี้เด็กๆนับเลขและก็นับไข่ไปกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หกวันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เจ็ดวันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน แปดวันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เก้าวันได้ไข่เก้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
สิบวันได้ไข่สิบฟอง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
หลังจากที่เราได้ฟังเพลงแม่ไก่ออกไข่วันละฟองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆได้นับไข่ตามกันบ้างไหมคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆของคำว่าไข่ เด็กๆสะกดตามครูนะคะ E G G Egg ไข่ อีกครั้งค่ะ E G G Egg ไข่ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาเรียนรู้ประเภทของไข่กันดีกว่าค่ะ เด็กๆรู้จักไข่ของสัตว์อะไรบ้างคะ ตอบเข้ามากันเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไข่ที่เรานิยมเอามารับประทานกันมีอะไรบ้าง เด็กๆมาดูกันนะคะ อย่างแรกก็คือ ไข่เป็ดค่ะ ต่อไป เด็กๆรู้จักกันไหม ไข่ไก่ค่ะ และสุดท้ายก็คือ ไข่นกกระทานะคะ เด็กๆรู้จักไข่อะไรกันบ้าง เรามาเรียนรู้ไข่ประเภทแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกก็คือไข่ไก่นะคะ ที่เรานิยมทานกันมากที่สุดนะคะ เด็กๆมาดูลักษณะของไข่ไก่กันค่ะ ไข่ไก่ตัวเปลือกของมันนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ รูปร่างเป็นวงรี เด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่ไก่มาจากสัตว์อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มาจากแม่ไก่นั่นเองค่ะ มาดูไข่ชนิดต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือไข่เป็ดนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยทานกันไหมคะ มาเรามาดูลักษณะของไข่เป็ดกันนะคะ เปลือกของมันเป็นสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีขาวค่ะ แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เปลือกของไข่เป็ดเนี่ย จะมีลักษณะที่หนากว่าไข่ไก่นะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ไข่เป็ดมาจากสัตว์อะไรคะ มาจากแม่เป็ดนั่นเองค่ะ มาถึงไข่ชนิดสุดท้ายที่เรานิยมรับประทานกันแล้วนะคะ นั่นก็คือไข่นกกระทา เด็กๆเคยเห็นแล้วก็เคยทานกันไหมคะ อ่าเรามาดูลักษณะของไข่นกกระทากันนะคะ ไข่ไข่นกกระทาเนี่ยเปลือกของมันจะเป็นสีเทา แล้วก็จะมีลายเป็นจุดดำๆนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าไข่นกกระทามาจากสัตว์อะไรคะ ชื่อเดียวกับชื่อไข่เลยค่ะ นั่นก็คือมาจากตัวนกกระทาค่ะ นกกระทาเนี่ยเป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่สามารถบินได้ แล้วก็ตัวเล็กกว่าไก่แล้วก็เป็ดค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของไข่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆดูที่รูปนะคะ อันนี้คือรูปของไข่ที่แตกออกมาแล้วนะคะเด็กๆ มาดูส่วนแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่เนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันตรงที่ประเภทของไข่นะคะ อย่างเช่นไข่เป็ดก็จะเป็นสี ขาว ไข่ไก่เป็นสีอะไรคะ ไข่ไก่เป็นสีน้ำตาล ส่วนไข่นกกระทาก็จะเป็นเปลือกลายๆนะคะ อันนี้คือเปลือกไข่นะคะ ส่วนประกอบต่อไปของไข่ก็คือไข่แดงค่ะ ไข่แดงก็จะแตกต่างกันอีกนะคะ ตามประเภทของไข่ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ถ้าเป็นไข่แดงของไข่เป็ดก็จะใหญ่ ส่วนไข่แดงของไข่นกกระทาก็จะเล็กนะคะ ตามขนาดของไข่เลยค่ะ สีของมันก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะคะ และส่วนประกอบของไข่ ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวจะลักษณะก็คือเป็นเมือกแล้วก็ใสๆนะคะ ครูดีมจะเปรียบเทียบไข่แต่ละชนิดให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆดูที่รูปภาพไข่ที่เรียงกันค่ะ แล้วสังเกตดูนะคะ มีไข่เป็ด ไข่ไก่ แล้วก็ไข่นกกระทา เด็กๆคิดว่าไข่อะไรฟองใหญ่ที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ไข่เป็ดค่ะ แล้วฟองที่เล็กที่สุดล่ะคะ คือไข่อะไรคะ นั่นก็คือ ไข่นกกระทาค่ะ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบไข่แดงของไข่เป็ดกับไข่แดงของไข่ไก่กันดูค่ะ เมื่อแตกออกมาแล้ว ไข่แดงของไข่เป็ดจะใหญ่กว่าไข่แดงของไข่ไก่ เพราะว่าฟองใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นไข่แดงของไข่นกกระทาก็จะเล็กที่สุด ใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ไข่ เด็กๆพอจะสนุกแล้วก็เข้าใจบ้างไหมคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ออกไปวิ่งเล่น เพราะว่าตอนนี้โควิดมันร้ายมากๆเลยค่ะ ครูดีมไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ